สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ครูวรรณอยู่ในครัวนะคะ ครูวรรณจะมาทำอาหารให้หลานรับประทานนะคะ หลานชายไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะวันนี้ เขาสอบเสร็จแล้วค่ะ เมนูที่จะทำในวันนี้เป็นเมนูที่หลานชายชอบ ก็คือหมูทอดกระเทียมค่ะ หมูที่ทำจะใช้หมูติดมันนะคะ ก่อนอื่นก็จะหั่นหมูเป็น ชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็มาทำกระเทียมกันค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็โขลกค่ะ โขลกเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราจะหมักหมูนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะหมักไว้สัก 5-10 นาทีนะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เล็กน้อยไม่ต้องเยอะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมของเราลงไปค่ะ เราจะ
เมื่อกระเทียมเจียวเหลืองแล้วนะคะ
ได้เลย
เราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ
น้ำมันที่เหลือนี่นะคะ รวนหมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ เราก็จะรวนหมูไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันเหลืองแล้วค่ะ รวนด้วยไฟอ่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เหลืองประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าเหลืองกว่านี้เดี๋ยวจะแข็งนะคะ อันดับต่อไป ก็จะใส่นี่ค่ะ พริกไทยดำป่นนะคะ บดละเอียดค่ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นใส่นี่ค่ะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ตะกี้ใส่ลงไป ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักเลยค่ะ ใส่ราดบนจานข้าวเลยนะคะ แล้วก็เตรียมยกไปให้หลานชายรับประทานเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ และก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ